สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Jeemonster นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับวิธีการให้อาหารปลาดุกนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าผมใช้อาหารปลาดุกขนาดไหนนะครับควรให้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับไปลองฟังแล้วก็ไปลองดูกันนะครับผม สวัสดีครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของอาหารปลาดุกนะครับที่ผมใช้นะครับก็ผมจะใช้เป็นของเบทาโกรนะครับผม ในส่วนของปลาดุกที่มีขนาดหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะครับก็จะใช้ขนาดกลางครับประมาณนี้ขนาดกลางก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่าเนี่ยครับก็มันก็จะเล็กๆประมาณนี้นะครับ ก็เป็นของเบทาโกก็ไปลองหาซื้อดูได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ปลาดุกที่มีอายุนะครับสามเดือนขึ้นไปนะครับ ปลาดุกก็เริ่มจะโตแล้วนะครับผมก็จะใช้ของเบทาโกเหมือนกัน นะฮะ อันนะครับปลาดุกขนาดใหญ่แล้วนะครับอายุสามเดือนขึ้นไปก็จะใช้แบบนี้นะครับ นี่ครับเม็ดมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จะขยายขึ้น ในส่วนของปลาดุกของผมนะครับก็ตอนนี้อายุประมาณสามเดือนแล้วผมก็จะใช้อาหารนี้นะครับผมตอนนี้ปลาดุกนะครับที่เลี้ยงไว้ประมาณ หนึ่งพัน ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปให้อาหารปลาดุกกันเลยนะครับ ตัวนี้ผม ใส่ไปสอง สองถ้วยเล็กนะครับ ตักจากอันนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ในนี้นะครับสองถ้วย ไป ไปดู กันเลยนะครับว่าปลาจะกินเยอะไหม ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักประมาณห้าวันนะครับผมจะก็จะ ทำการเปลี่ยนน้ำปลาดุกแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กันนะ โอเค ถือไประวังกล้องตกไป โอเคเราไปดูกันนะครับว่าปลาจะขึ้นมากิน ไหม เหลือโยนแล้วนะครับผม การโยนนะครับนะครับก็โยนให้ทั่ว ให้ทั่วบ่อเลยนะครับ มันจะจะได้ไม่ต้องแย่งกันกิน ครับ ดูนะครับ ซูมให้ดู ตอนนี้น้ำเริ่มดำแล้วนะครับกลิ่นก็เริ่มมาแล้วครับก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่เวลาสักประมาณห้าวันผมก็ค่อยเปลี่ยนแล้วกัน นะ นะครับ หรือเราจะใช้ พวกเศษเนื้ออะไรต่างๆมาโยนให้กินก็ได้นะครับ ปลาดุกก็ชอบกินเหมือนกัน นะครับ ในบ่อนี้ปลาดุกอายุประมาณสามเดือนขึ้นไปแล้วนะครับ ผมจะรอ อีกสักประมาณสองเดือนหรือไม่ก็สามเดือนนะครับถึงจะ เอามากิน หรือไม่ก็อีกเดือนหนึ่งก็ได้แล้วครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ปลาดุกขึ้นมากินดีนะครับผม รอให้อาหารปลาดุกเช้าเย็นนะครับ ให้เช้ากับเย็นเช้าประมาณหกโมงแปดโมงก็ได้ครับ ช่วงเย็นก็ตอนนี้เวลาสี่โมงครับ ก็เวลาให้ก็ต้องให้ตรงเวลาด้วยนะครับเวลาปลามก็จะได้ชินชิน ใครที่กำลังทำ บ่อนะครับก็ ทำเลยนะครับแนะนำ ต้องหาเอาผักตบชวาเนี่ยมาใส่ด้วยนะครับ เพื่อให้แบบเป็นเป็นบ้านของปลาดุกแบบให้มันเข้าไปอยู่อันนี้ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัย อะไรนะครับก็สามารถเดี๋ยวคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ในส่วนของ เอ่อราคานะเท่าไหร่ครับก็คอมเมนต์มาถามนะครับผมจะตอบใต้คอมเมนต์นะครับทุกคน อาหารที่ให้ปลาดุกกินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Thejeemonster นะครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์มาพูดใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ